นางลั่นทม งุ้ยไก่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า บ้านกม สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ควบคุมตัวต่างด้าวชาวพม่าหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หลังเดินทางจากชายป่าแนวเทือกเขาตะนาวศรี ที่บริเวณช่องทางธรรมชาติคุ้มเขาดิน ตำบลอ่าวน้อย หลบซ่อนตัวในสวนมะม่วงของชาวบ้าน จากนั้นเดินไปซื้ออาหารที่ร้านค้าในหมู่บ้าน จึงร่วมกับเจ้าหน้าที่ชรบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เข้าควบคุมตัวจำนวน สิบเจ็ด คน เป็นชาย สิบสอง ราย หญิง ห้า ราย ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธร สภ.อ่าวน้อย ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มาจากหมู่บ้านหมู่ด้อง ตรงข้ามชายแดนไทยพม่า ที่ด่านสิงขร โดยเดินข้ามเทือกเขาผ่านรั้วลวดหนามที่ช่องทางธรรมชาติ เพื่อไปยังจุดนัดหมายที่จะมีรถมารอรับไปส่งโรงงาน แต่รอนานหลายวันไม่มีนายหน้ามารับเพื่อไปทำงานที่โรงงานปลากระป๋องแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร หากได้ทำงานจะต้องหักค่าแรง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอนให้กับนายหน้าในฝั่งพม่า และหักค่าแรงอีกวันละ ห้าสิบ บาทต่อหัว เพื่อจ่ายส่วยให้กับเจ้าที่บางหน่วยงานด้วย แต่รอมาหลายวันกระทั่งอาหารที่เตรียมมานั้นหมด จึงให้เพื่อนออกมาซื้อน้ำและอาหาร แต่มีเงินไม่เพียงพอ จึงตัดสินใจเดินไปพบเจ้าที่ด่านเขาดินจับกุม พร้อมขอข้าวขอน้ำกินประทังความหิว และแจ้งจุดซ่อนตัวเพื่อนที่เดินทางมาด้วยกัน